โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่นะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็จะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet นะครับขั้นต่ำ1บาทเองเนาะในส่วนของวันนี้นะครับแอดก็ทำได้19บาทนะครับซึ่งแอปนี้นะครับจะทำเงินทำงานยังไงนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้แอดจะ พาเพื่อนมาลองรู้จักแอปนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของแอปสร้างเงินสร้างรายได้นะครับหรือหารายได้เสริมนะครับมาใหม่เนาะ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะเล่นตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากเพื่อนๆขอคนละ1ไลค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ได้เนาะ ก็ในส่วนของใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะก็จะมีคำว่า ลิ้งค์ดาวน์โหลดแอปนะครับเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากคลิกเข้าไปนะครับก็รอสักครู่เนาะมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกนะครับประมาณนี้เนาะเราจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดตอนนี้นะครับหรือดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะครับหรือจะดาวน์โหลดด้านล่างก็ได้นะกดไปนะครับ หลังจากกดมาเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการติดตั้งในส่วนตัวแอปเนาะ เน็ตแอดช้านิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่กดเปิดเข้ามาเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วยFacebook หรือว่า Google ให้เรียบร้อยได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะวิธีการหาแต้มวิธีแรกนะครับก็ ใครจะกดเล่นเกมก็ได้นะครับหรือจะ รับในส่วนของธนบัตรเขียวตัวนี้ก่อนเนาะวิธีการรับนะครับเราจะเห็นตัวนี้เนาะกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ ID ตามผมได้เลยนะครับ ก็จะเป็น 31539990นะครับจากนั้นกดส่งได้เลยเนาะ แล้วก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแอปนี้นะครับก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับแอดจะขออนุญาตอธิบายให้เพื่อนๆฟังให้ชัดเจนเนาะในส่วนธนบัตรเขียวนะครับสามารถถอนได้ไหมนะครับ หากเราเก็บครบนะครับขั้นต่ำของเขาเนี่ยก็คือสามารถถอนได้เนาะแต่ต้องไปทำภารกิจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเผื่อมีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าถอนได้จริงหรือเปล่าตัวนี้อธิบายสั้นๆนะครับถอนได้จริงนะครับหากเราหาได้ครบเนาะหากเรามียอด490นะครับยอด970หรือยอด 1,600 เนี่ย ตัวนี้นะครับมันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเนาะแล้วก็ทำการเพิ่มเบอร์ True Money Wallet นะครับที่เราจะถอนไปได้เลยนะแล้วกดถอนเนาะตัวนี้นะครับอย่างที่เขาเขียนกฎการถอนเนาะคุณจะสามารถถอนได้นะครับเมื่อยอดถึงกำหนดเนาะแล้วก็ไม่มีจำกัดจำนวนครั้งในส่วนการถอนต่อวันเนาะ เพราะงั้นเนี่ย ในส่วนตัวนี้จะหายากนิดนึงนะครับในส่วนธนบัตรเขียวเนาะ วิธีการรับเนี่ยเราก็สามารถกดรับเงินดูรายละเอียดได้นะไม่ว่าจะเป็นการสำรวจแผนที่อัปเกรด แล้วก็การเคลียร์เลเวลอะไรต่างๆนะลงชื่อเข้าใช้ก็คือการล็อกอินรายวันเนาะ เข้ามาเช็คอินรายวันนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ในส่วนของเหรียญตัวนี้ล่ะนะครับเหรียญตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่ 1 บาทเนาะส่วนใครที่อยากจะถอน 10 บาทเนี่ยก็ต้องหาได้ 10,000 เหรียญนะครับซึ่งแอดก็ทำภารกิจไปเมื่อกี้นะครับได้มา 19,000 เหรียญนะครับถ้าตีเป็นเงินประมาณ 19 บาทเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน เปิดแมปนะครับหลายคนสงสัยว่าตัวนี้มันทำยังไงนะแล้วก็สามารถได้รับในส่วนของตู้เซฟแบ็กโกจริงหรือเปล่าตู้เซฟแบ็กโกเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีตู้เซฟตรงนี้เนาะแล้วก็ ใครที่อยากจะเปิดล่ะมันต้องใช้ยังไงแล้วก็ต้องทำยังไงนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นด้านบนเนาะมุมบนขวาเนี่ยตัวนี้เป็นศูนย์เนาะก็คือมันจะใช้ในส่วนของชิปสีฟ้าในส่วนการเล่นเนาะก็คือเป็นการสำรวจทรัพยากรแผนที่นั่นแหละนะครับก็ เราจะได้มาจากการที่เราทำภารกิจรายวันทั้งหมดหรือจากการชวนเพื่อนนะครับตัวนี้เราสามารถกดรับเนาะ นี่มันก็จะเป็นชิปสีฟ้านี้นะส่วนสีเขียวตัวเนี้ยมันก็จะไปอัปเกรดให้เราเนาะ ก็รับไปนะครับ นี่หลังจากที่เรามีชิปสีฟ้าเสร็จนะครับเราสามารถมาเลือกในส่วนของรางวัลนะก็จะมี แมปนะเนี่ยมีประมาณ36แผนที่นะซึ่งภายใน36อันเนี้ยมันก็จะมีตู้เซฟแบ็กโกอยู่1ตู้เนาะ ก็จะเป็นมูลค่า650นะครับถ้าเป็นเงินก็ประมาณ600บาทนะประมาณนี้ซึ่งแอดก็เปิดมานะครับก็คือ49 49นะครับ เป็นเหรียญบ้างนะแล้วก็เป็นแบงค์บ้างอ่ะเดี๋ยวแอดจะลองขอเลือกแล้วกันนะครับว่า จะได้หรือเปล่าตู้เซฟแบ็กโกหรือว่าจะได้เป็นเหรียญหรือจะได้เป็นในส่วนธนบัตรเขียวนะ ตอนนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะขึ้นกับจำนวนทรัพยากรที่เรามีด้วยนะก็คือหากเรามีแผนที่สำรวจเยอะ มีชิปตัวนี้เยอะนะเราสามารถกดเปิดได้รัวๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดจะ ขอเลือกแล้วกันนะครับปึ๊บกดไปนะครับนี่ ที่แอดเลือกเมื่อกี้นะครับมันได้ประมาณ49แบงค์เขียวเนาะหรือเป็นเงิน40บาทนั่นแหละนะครับกดชั้นเห็นได้เลยเนาะนี่ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้เนาะ แอดสำรวจไป14ครั้งแล้วนะครับหากเราสำรวจไป35 36ครั้งเนี่ยก็จะเจอใน2ตู้เซฟแบ็กโกหากใครที่กด ไม่เจอเนาะตัวนี้นะครับเท่าที่แอดดูแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวสัมพันธ์กับในสองการชวนเพื่อนด้วยนะใครที่ชวนเยอะเนี่ยก็จะเจอตู้เซฟแบ็กโกเร็วเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวยอดเงินของแอดก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะประมาณนี้นะเป็น311บาทนะครับ ก็จะเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับที่เราสามารถเก็บ รอถอนได้นะครับ ส่วน ใครที่อยากจะเล่นเกมนะครับเราสามารถกด เล่นเกมตัวนี้เนาะแล้วก็ไปทำการเล่นได้นะครับ ซึ่งการเล่นเกมนะครับก็จะเป็นการที่เราเลื่อนหน้าจอประมาณนี้เลยนะครับก็คือยิงศัตรูประมาณนี้เนาะเราสามารถอัปเกรดในส่วนของทักษะที่เราจะใช้โจมตีศัตรูได้นะครับ เล่นเสร็จเนี่ยมันก็จะได้รับธนบัตรหรือบางคนจะได้รับเป็นเหรียญนะครับประมาณนี้นะครับหลักๆการเล่นงานมีประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ก็การเล่นงานประมาณนี้นะครับ ใครที่เล่นผ่านก็จะเจอบอสเจออะไรเนาะ อ่ะเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเมนูต่างๆนะในแอปนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัญชีตัวแทนตัวเนี้ย ซึ่งแอดนะครับก็จะผ่านเลเวล3แล้วนะก็จะอัปเกรดอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นเลเวล4นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าเงินสำรองตัวเนี้ยมันถอนได้หรือเปล่านะครับสามารถถอนได้นะกดถอนออกนะครับ แต่ตัวนี้ใครที่ไม่ถอนก็ได้นะครับให้เราเลเวล4เลเวล5ค่อยถอนก็ได้เพราะว่าตัวนี้เขาจะเก็บสะสมให้เราเนาะแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์นะครับที่จะได้รับก็คือหากเราถอนตรงเลเวล5เนี่ยเราจะไม่มี ค่าธรรมเนียมนะครับก็คือหากเราเก็บได้ 20,000 เหรียญก็ถอนได้ 20 เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนแอดอยู่เลเวล3นะ ก็ผ่านยากนิดนึงนะครับส่วนถ้าใครที่เป็นเลเวล4เนี่ยมันก็จะได้รับแบงค์สีเขียวด้วยนะครับ130เนาะประมาณนี้นะครับแอดก็ทำเป็นในส่วนของภารกิจรายวันเนาะ เราก็ เนี่ยมันจะมีงานประจำวันนะเพื่อนๆสังเกตด้านข้างนะครับมันก็จะมี30 15 บ้างนะครับ10 สีเขียวบ้างนะตัวนี้จะเป็นน็อตนะครับที่ เราจะใช้อัปเกรดเนาะประมาณนี้นะครับ แล้ว นะครับตัวนี้หากเราเก็บครบ 1,500 เนี่ยตัวนี้แอดก็จะเป็นเลเวล4นะครับแล้วก็จะได้รับ 130 แบงค์เขียวเนาะนี่ประมาณนี้นะครับใครที่เลเวล5ก็จะได้รับ 160 แบงค์เขียวนะครับ เลเวล1เนี่ยได้รับทุกคนอยู่แล้วเนาะ60 97 65 10 16 บาทอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแอดจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับตรงนี้นำ เหรียญออกทั้งหมดเนี่ยดูซิว่าเพื่อนๆจะถอนได้หรือเปล่าเหมือนแอดหรือเปล่านะครับของแอดเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียม 10% นะเพราะว่าอยู่เลเวล3เนาะ เรากดนำออกได้เลยนะครับ พอเรากดนำออกไปปุ๊บนะครับ เอาเน็ตช้านะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับน่าจะเข้าแล้วนะนี่มันก็จะมารวมกับเหรียญที่เรามีนะ ขออภัยด้วยเน็ตแอดช้าเมื่อกี้นะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะในส่วนของ ตัวนี้เนาะเพราะมันแรกมันก็จะมารวมกับตัวนี้นะครับ ส่วนธนบัตรเขียวนะครับแอปนี้มันจะถอนได้ทั้งหมด2ยอดนะไม่ว่าจะเป็นธนบัตรสีเขียวหรือเป็นเหรียญมุมบนขวานะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานหลักๆ ก็จะเป็นการที่เราเล่นเกมสะสมเลเวลนะครับ หรือแม้กระทั่งการชวนเพื่อนนะใครที่มีในส่วนของรหัสคำเชิญ หรือ เป็นโค้ดของตัวเองนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ การอัปเดตมีประมาณนี้นะครับล่าสุด ก็ยังเล่นได้ปกตินะครับในส่วนแอปนี้เป็นแอปหาเงินมาใหม่นะครับ2025 นะทำฟรีเล่นฟรีนะครับตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนการอัปเดตล่าสุดเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่สนใจจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูอีกทีได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนี่ยก็จะมีรายชื่อคนที่ถอนไปแล้วเนี่ย490 อะไรต่างๆนะเนี่ยถ้าใครที่มียอดถึงก็ จะสามารถถอนได้นั่นเองนะครับก็จะมีรายชื่อเพื่อนๆที่เขาถอนไปนะประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้ก็ยืนยันอีกรอบนะก็ยังเล่นได้ปกตินะครับเนี่ยก็จะมีรายชื่อคนที่ถอนไปเนาะ ก็ตัวนี้ก็ พิจารณากันดูอีกทีได้นะใครที่สนใจอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับหารายได้เสริมเนาะ ก็ใครที่ดูจนจบฝากเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบครับโอเคบ๊ายบายครับ